สวัสดีครับมาอยู่กับผมที่ช่องตั้มดั้มซิ่งนะครับพี่น้อง ครับคลิปนี้นะครับก็จะถ่ายให้พี่น้องได้ดูอีกนะครับตอนนี้ พี่น้องของเรานะครับ มารอ ตักบาตรกับหลวงตานะครับนี่ นี่นะครับมาเยอะแล้วครับตอนนี้ขนาดว่า แต่เช้านะครับนี่แต่เช้ามืดนะครับ นี่นะครับ ก็บรรดาพี่น้องเราก็มาเรื่อยๆนะครับ ภาพก็อาจจะไม่ชัดนะพี่น้องก็ขอโทษนะครับ เพราะว่ายังมืดๆอยู่นะครับ ครับตอนนี้ก็เกือบจะได้เวลานะครับ
บอกให้เราก็ มีเตรียมมาแล้วเตรียมไม่
ต่อแล้วต่อแล้ว
เตรียมมีมีมาในรถไม่ผมเตรียมมาแล้วให้ชาวบ้านเตรียมมา
อ๋อไม่งั้นไม่
ข้าวข้าวเยอะไม่
ต้องต้องมี
มีครับเตรียมเรียบร้อย
เราส่งเลย
ใช่ บ้า เป็นนั่งเมาเลยพี่ เคยเคาะแล้วเอาหม้อไปส่งเหล้ากินเลยเอาอะไรว่า ผมดับไฟใครมาปิดเปิดไฟพี่เอกเหรอ คือผมดับไฟหมดเลย
ลงรับบาตรนะครับ ผมขอ
พี่เข้าไปถ่ายด้านหน้าเลยครับเดินไปถ่าย
ตักข้าวนะครับใส่บาตรเท่านั้นนะครับของอย่างอื่นเอาแตะแค่บาตรที่หลวงตานะครับเพราะว่าบางทีที่เราวางอยู่ที่พื้นน่ะมันจะมีเศษหินเศษดินติดอยู่ที่ถุงนะครับอย่าเอาไปใส่ในบาตรนะครับเอาแค่แตะที่บาตรหลวงตานะครับผมแล้วส่งให้พวกผมนะครับ อย่าเอาไปใส่บาตรนะครับตักได้เอาข้าวตักใส่บาตรได้แต่ของที่วางบางทีมันมีเศษดินเศษหินนะครับไม่ต้องเอาใส่ไปในบาตรนะครับ แล้วเดี๋ยวเวลาหลวงตาเดินรับบาตรอ่ะ ผมจะให้ตั้งแถวจากตรงนี้นะครับวนไปนะครับตั้งแถวหัวแถวจากตรงนี้นะครับแล้ววนหางแถวมาขึ้นทางนี้นะครับ เอาไม่งั้นหลวงตาจะเดินรับบาตรไม่ได้นะครับ
บอกรถเอาไปจอดไกล
ครับให้พี่น้องได้ดูรูป ได้ดูภาพนะครับ
ขยับมาทางนี้หน่อยครับไม่ไม่ติดไม่อยากมา เออเข้าไปหลวงตามาอ่านั่นนะครับ
ไปสุดท้ายให้
ครับก็เมื่อคืนนอนที่นี่นะครับ ก็เลยได้ถ่ายให้พี่น้องได้ดูตอนเช้าๆนะครับ ดูหลวงปู่ท่าน ญาติโยมมารอนะครับ แล้วก็ ก็ตักบาตรหลวงปู่นะครับ
นั่งเลยว่านเรานั่ง เสื้อเสื้อวะ เฮ้ยถอดเป็นอย่างระว่างไว้นี้ก่อน
ใช่
คนมา ไปเอาไพ่วะ ถ่ายรูปเขาก่อน
อ่าเดี๋ยวผมจะถ่ายให้พี่น้องดูอีกรอบนะครับ ตอนนี้มาเยอะแล้วนะครับ ครับเริ่มมาเยอะนะครับพี่น้อง ครับ ถ้าเป็นน้ำนะครับ เป็นน้ำเป็นนม ก็ หลวงตาก็รับถวาย ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นข้าวนะครับ ต้องรอหลวงตา นะครับ ครับภาพก็อาจจะไม่ชัดนะครับเพราะว่ายังมืดอยู่นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเป็นเวลาตีห้า สามสิบนะครับ
อย่าอย่าอย่าเพิ่งให้คน
ตั้งแถวเลยครับ ตั้งแถวเลยครับ ตั้งแถวเลย
ตีห้าห้าสิบตีห้าสี่สิบนะครับ
ครับตอนนี้ตีห้าสี่สิบนะครับ
ก็บอกว่า
หลวงตาเจ้าขาลูกหลานจะไปค้าขายแล้วลูก
เอาเสือเนี่ยแหละครับเสือเนี่ยแหละ
ครับตอนนี้ก็จะได้เวลาตักบาตรแล้วนะครับ ก็กำลังจัดเตรียมแถวนะครับนี่กำลังจัดเตรียมแถว
ใช่อยู่
ครับ ครับก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามนะครับ เพื่อรับชมคลิปต่อไปนะครับ ก็จะถ่ายให้พี่น้องได้ดูอีกนะครับ ก็จะเป็นคลิป หลวงตาท่าน เดินตักบาตรนะครับ สวัสดีครับ